ครับ
อันไหนนะอันไหนนะสอง
Traction ตัวเนี้ยครับ
เป็นยี่ห้อของ
อ๋อ
ตัวนี้ยี่ห้อแบรนด์ไต้หวัน
ไต้
Traction แบรนด์ไต้หวัน
อืม
ไต้หวันเลยใช่ไหมก็คือผลิตที่ไต้หวันเลย
ใช่ ผลิตไต้หวันเลยครับ
เป็นเป็นล้อเล็กใช่ไหมฮะสำหรับ
สำหรับล้อเล็กเลยใช่ครับ
ล้อเล็ก สำหรับทางเรียบ
อ๋อค่ะ
สำหรับทางเรียบ
อ
ก็ขอืงห้าสิบมันก็
ม
ทำความเร็วได้ดี ออกตัวก็
ผมไปนี่คนนิยมเยอะนะคนนิยมแบบร้อยยี่สิบทางเรียบเนี่ยเห็นเยอะเลยช่วงเนี้ย
มั่นใจ
ก็เห็นเยอะนะเขา
ช่วง
ทัวริงก็ยัง
ก็
หลังเยอะครับช่วงหลัง
มีเลย
เขาก็
เยอะขึ้น
เยอะ
อืม
ด้วยเหตุที่ว่าแบบว่ามันมันสะดวกด้วย
ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันกระทัดรัดอะเนาะมัน
ใช่
ผมว่าในกรุงเทพมันยังขายได้
สะดวก
อ่ะ
ในตัว
อืม
ตัว รถพับรถเล็กอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคนนิยมเนื่องจากหลายๆคน ติดในเรื่องของว่าใช้รถเก๋งเนี่ยแหละ
อ่ะ
อ่า
แล้วบางทีไปวันนั้นไปตลาดนัดจักรยานอ่ะพี่ทิวทิวเจอเจอแก๊งแก๊งอะไรนะ
ติดในเรื่องใช้รถเก๋ง ครับ
แก๊งคุณลุงที่เขาขี่ทัวริงอ่ะ
อ่าครับ
เขาบอกว่ามันสะดวกตรงที่ว่า เขาขี่จากบ้านไป
อืม
สระบุรี
อืม
ขากลับพับขึ้นรถไฟ
ขึ้นรถไฟกลับใช่
เออ ซึ่งอย่างเงี้ยผมว่าเสือภูเขาเสือหมอบเนี่ย
ไม่เสียค่าระวางเลย
อ่าใช่ใช่
feel นี้ไม่ได้เลย มันจะมาเข็นขึ้นรถไฟลำบากแย่เลย
อ่า ได้นะเขามีตู้เขามีตู้คือปั่นไปอ่ะแล้วก็เอาขึ้นตู้แต่ยังแต่ว่า
อ่ะ ใช่ ขากลับ ขึ้นตู้
มันเสียค่าระวางแล้วก็ตู้มันไม่ได้มีตัวล็อกจักรยานให้ดีขนาด
อ่า ใช่
อ๋
นั้น
คือไม่เหมือนเราไงอย่างอย่างเนี้ย
อ
เออ
เราเอาตั้งไว้ข้างๆข้างๆแล้วเราก็
ไอ้ตัวเนี้ยเราตั้งไว้ข้างๆได้เลย
อ๋อ
นั่งปล่อย
ใช
ใช่ใช่ใช่
นั่ง่โอ้แบบนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวไปจอดคนละตู้กันแล้วก็
ใช่
อ่
ไม่แน่
เราก็
า
ใจเนาะ
ไม่รู้ว่ารถเราเป็นยังไง
ใช่
โอ้แต่อันนี้
บางคนใช้รถแพงใช้รถอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เดี๋ยวไว้ไว้ดูแล้วก็มามาเอานะ <laughs>
น่าสนใจน่าสนใจ กำลังอยากได้เล็กๆอันนี้คือเท่ากันหมดใช่ไหมฮะก็คืออันนี้สิบสิบสี่หรือสิบหกนะสิบสี่เนาะ
ตัวนี้สิบสี่ครับ
สิบสี่อ่า
สิบสี่อันนี้สิบหกสิบหกนี่ราคาเท่าไหร่
สิบหกราคา อ่าตัวเนี้ยมันราคามัน หลากหลายนิดนึงอ่ะ สิบสี่สีธรรมดาหมื่นเก้าร้อยบาท
อ่า ค่ะ อ๋อ
สิบสี่สีพิเศษหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท
อ๋อนิดเดียวพัน
อืม
สิบหก
เดียว
ที สาม ทีสามคือสาม
ค่ะ
speed สีธรรมดาหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท
อันนี้คือสาม speed
อ่า
ใช่
อ๋อมีมีเกียร์ด้วย
สิบหก
เขามีเกียร์ไงอ่า
อ่า ที สามสีพิเศษก็หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยมันก็เป็นตาม
ค่ะ อ๋อ
step แล้วครับอ่า
เป็นตาม step ไปอ่าอ่าอ่า
อ่าตัวสิบหก ที เก้าสีธรรมดาอยู่ที่หมื่นสี่เก้า
ที่สี อืม
สีพิเศษอยู่ที่หมื่นหกเก้า
สีพิเศษ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับอ่า
ไอ้ไอ้นี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติถ้าซื้อซื้อแล้วเนี่ยเราสามารถ ให้ใส่เกียร์ให้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เออ
ตัวนี้ไม่สามารถที่จะใส่ได้ต้องแยกล้อออกจากกัน
ขอขออนุญาตจะลองคล่อมหน่อยได้ไหม
แยกล้อออกจากกันครับดึงออกมาเลยอ่าใช่
อ๋อมีแม่เหล็กด้วย
เออแต่อันเนี้ยเขามีแม่เหล็กเหมือนอันนี้เลยนะเขาทำมีแม่เหล็กเหมือนกันเลยนะ
เหมือนคล้ายๆเออเหมือน Dahon เนาะ
ล็อกล็อกเลยครับ
ล็อกก่อนเนาะ
ต้องล็อกก่อนเพราะว่าหลักการผมปรับลงเกิน
อ๋อ
อ่า
แล้วก็ดันขาเนาะ
ใช่ครับ อ่าขึ้นเลย
อ่า
ขออนุญาตลองคล่อมนิดนึง
เชิญมาครับ
แต่แบบไม่สูงพอคล่อมได้
อ่ะ อยากจะอยากจะลองอยากจะลอง
ใช่ใช่อยากอยากดู feel ว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยจะประมาณไหน
อยากดูฟิล <laughs> มันออกน่ารักน่ารักเนาะ มันออกเหมือนรถแฟชั่น
คอนี้อันนี้ปรับได้ด้วย
ใช่ครับ
อืม
เออโอเคเนาะ คือไม่ปกติถ้าเกิดรถรถอะไรนะ รถสิบสี่นิ้วอะตอนเราคล่อมมันจะนะ
อ่าครับ
หมายถึงว่ามันสะมันแค่ไอ้ยมันเออช่วงแขนใช่ไหม
ทุกวันนี้ที่มันผมที่บ้านมีสิบสองนิ้วอยู่
อ่
ช่วงแขน
เป็นรถเล็ก
า
อืม
ๆนิดเดียวเองแต่ว่าตอนขึ้นมาแล้วตอนขี่มันจะ
อืม
feel มันจะแบบ นี้หน่อย
อ่าอ่าอันนี้มันจะช่วงช่วงช่วงมันสำหรับผู้ใหญ่
น่าจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าช่วงนี้เนาะ
ช่วงช่วงโอเค
ช่วงผู้ใหญ่อันนี้มันขี่สบายนะเนี่ย เห็นไหม อันนี้เฟืองหลังมันเท่าไหร่เนี่ย
เฟืองหลังเก้าครับ
เก้าเองเนาะที่จริงมันก็ทดเลยเนาะเฟืองหลังเล็กนิดเดียวเอง
ใช่แต่ว่าจาน
มันเล็กกว่ากัน
จานหน้ามันแค่สี่สิบเท่าไหร่นะสี่สิบเอ่อจำไม่ได้ละ
อ่า
สี่สิบหกมั้งสี่สิบหกอ่า
แต่มันก็โอเคนะมันไม่หนักมากไง เพราะว่าถ้าเกิดเป็นห้าสิบกว่ามันก็คงจะหนักเนาะ
มันออกตัวหนักหน่อย
ใช่ออกตัวหนักเพราะว่าจานหลังมันเล็กไง
อืม
จานหลังมันเก้า
อืม
เก้า ถ้ายิ่งหกสิบผมเคยไปเห็นคุณลุงคนหนึ่งเขาขี่หกสิบเนี่ยหกสิบสามเนี่ย
อ่ะ
อืม
ป๋าขี่ได้ไงก็บอกขาแรง แค่คำเดียว
ลุงนบหรือเปล่าฮะ
ฮะ
ลุงนบใช่ไหม
ไม่ได้ถามชื่ออ่ะ
ไม่รู้สิผมไปเจอแกที่ตลาดทีโอทีวันนั้นไปนั่งคุยกับแก
เออไม่ได้ถามชื่อ
บอกโหลุงไหวเหรอแกบอกแกบอกสบายขึ้นทางกลับรถผมบอกโหนี่ไม่ไปตายกลางทางเหรอโอ้ย
อ๋อลุง
ไม่หรอกลุงเขาก็ชินกับการปั่นอืม
สบาย ขาแกนี่ป้องๆเลย
ก็ปั่นจน <laughs> น่อง
อ่าเดี๋ยวแกบอกจะไปปั่นที่งานประทุมเนี่ย
กล้ามขึ้น
ไออะไรนะ
เออใช่อาทิตย์หน้ามั้งหรือวันไหน
เออเขามีงานที่ปทุมธานี
หาเขามีงานอะไรนะตอนรับผู้ว่ามั้งก็เลยปั่นงานประทุม
เอ่ออะไรนะตุลาวันที่เท่าไหร่ตุลา
ประมาณกลางๆเดือนสิบแปดมั้ง
อืมอืม
อืม
สิบแปดตุลา
สิบแปดตุลามั้งอืม
น่าสนใจเขาบอก
วันนั้นที่เขาบอกให้ช่วย present ให้เขา
อ่าแต่แน่นนะเนี่ย อันนี้หลักอาร์คือเราผ่อนไว้เฉยๆไม่เป็นไรแต่ว่าเนี่ยตัวตัวรถแน่น นะจะเสียตังค์อยู่มั้งเบาเบาหมด Dahon อยู่
<laughs> ก็ขนาดกระทัดรัดกว่าไงเออ
เออ ไม่แต่มันขี่ได้ลองลองดูไหมอ่ะลองลองคล่อมดู
มันก็กระทัด เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะ
<laughs> เราเราได้เราได้ไงไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่
เนี่ย คือช่วงช่วงแขนเนี่ยมันโอเค
เพราะว่าแขนเราไม่ได้
แต่ไม่มีเกียร์เนาะ
อืม
เราเราเราแปลงใส่ไม่ได้
เออ ก็
ตัวนี้ไม่ได้ครับ
ไม่น่าเขาไม่ ได้จะให้ไป
มันก็ต้องสิบหกเนาะแต่สิบหกมันพับมันจะใหญ่ไปหน่อยนะ
ใหญ่นิดนึงครับใหญ่กันนิดนึงอยู่แล้ว
อืม
แต่เนี่ยน่ารักเลย เอาไปเปลี่ยนล้ออันนั้นหน่อยนะเปลี่ยนล้อตะกุยหน่อย
<laughs> พอแล้วก็เขียน
นะ อืมสวยงาม แล้วทำไมต้องใส่ขาตั้งไว้เอ้ยไม่ใช่ใส่ไอ้ที่ถีบไว้อันนึงอ่ะ
อ๋อก็เวลามันอยู่ในกล่องใส่ที่ถีบมาหนึ่งอันครับ
อ๋อเหรอ
อันอันนี้เรา
อ๋อจริงเหรอฉันก็งง
เราเราใส่ที่ถีบแบบพับได้ก็มี
ก็ได้เหมือนกันครับอ่าก็เปลี่ยนได้
อืม
ไอไอ